สวัสดีครับ Carcamkorea.com นะครับวันนี้จะมารีวิวตัว กล้อง G550W Wi-Fi นะครับ ตัวนี้เป็นของมีความคมชัดระดับ Full HD แล้วก็มีส่วนของ Wi-Fi ด้วยนะฮะ อันนี้ฮะ มี Motion Detect Loop Recording Auto Turn On Off Wi-Fi Power On Off นะครับ มาดูสเปคก่อนฮะ ตัวนี้คมชัดระดับ Full HD เลยนะครับผม support ภาษาอังกฤษนะฮะ เดี๋ยวมาเปิดกล่องดูกันว่าข้างในมีอะไรกันบ้างให้บ้างนะครับ เปิดมาก็เจอตัวกล้องก่อนนะฮะ มีขนาดเล็กนิดเดียวครับผม มีอินฟราเรดด้านหน้าด้วยนะฮะ Full HD แล้วก็มาดูในกล่องครับ ก็จะมีสาย ที่จุดบุหรี่ให้นะฮะ ช่วงนี้ต่อเข้าที่จุดบุหรี่นะครับ แล้วก็จะมี ตัวยึด ไว้หนีบ ให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นตัวที่ยึดกระจก นะฮะนี่ที่กระจก แล้วก็จะมีสาย USB ให้นะครับ แล้วก็จะมีเมนนวลให้ ด้วย นะครับ อันนี้ตัวราคานี้ไม่แรงมากนะฮะ เดี๋ยวผมมา ดูกันว่า ตัวกล้องมีอะไรบ้างนะครับ นี่เป็นตัวกล้องนะฮะ ขนาดเล็กฮะเท่าฝ่ามือ แล้วก็จะมีส่วนของ ข้างๆจะมีส่วนของสล็อต ต่อกับ HDMI ได้นะครับ เป็นพอร์ตนี้ แล้วนี้ก็ต่อกับส่วนของไฟ USB นะฮะ ด้านบนจะเป็นส่วนของที่ยึดกับที่กระจก นะฮะ ตัวนี้มีส่วนของ AV in ด้านข้างจะมีส่วนของ ปุ่มเปิดปิดนะครับ แล้วก็มีช่อง ใส่ SD card นะครับ ตัวนี้ support ถึง 32 กิกนะครับ ด้านหลังก็จะมีส่วนของปุ่ม ขึ้นลงโอเคนะครับ นี่เป็นตัว Wi-Fi นะครับ ถ้าเราจะติดกับส่วนของฐานยึด เขาก็จะติดมานี้ฮะ แล้วก็สามารถไปแปะที่กระจกแล้วก็ สามารถหมุนเพื่อให้ล็อกติดได้เลย ขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ นี่เป็นรีวิว unbox นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดรีวิวทำการใช้งานแล้วก็ภาพให้ดูด้วยนะครับผม สนใจตัวนี้ G55W สั่งซื้อได้ที่ Carcamkorea นะครับผม ขอบคุณมากครับ